สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ล่าสุดปลัดกระทรวงการคลังเผย ในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสาม เตรียมชงเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อเสนอช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ด้านนายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ สิบห้า เมษายน หกสาม ที่ผ่านมา ได้กล่าวถึงกรณีเยียวยาพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ว่าในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร กระทรวงการคลังจะต้องหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะกำหนดคุณสมบัติของเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการให้มีความชัดเจนก่อน เพราะตามกฎหมายการกู้เงินกำหนดว่าจะต้องนำเงินมาใช้เพื่อการแก้ไขปัญหาโควิดเท่านั้น ซึ่งคาดการณ์ว่าโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร จะเข้าที่ประชุมครม.ภายในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสาม โดยต้องรอให้พรก.มีผลทางกฎหมายก่อนค่ะ นอกจากนี้กรณีการจัดสรรเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนั้น ในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกสาม นี้ กระทรวงการคลังจะเปิดให้ผู้ที่รับถูกตอบการปฏิเสธ สามารถแจ้งทบทวนสิทธิ์ผ่านที่เว็บไซต์ได้ เช่นกรณีผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างได้รับการแจ้งว่าเป็นเกษตรกร สามารถนำใบขับขี่สาธารณะมายืนยันการประกอบอาชีพได้ว่าเป็นอาชีพนี้จริง หรือผู้ที่ทำการนวดแผนโบราณถูกแจ้งว่าเป็นเกษตรกร สามารถนำใบประกอบอาชีพกระทรวงสาธารณสุขมายืนยันสิทธิ์ได้เช่นกันค่ะ ทางด้านนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สั่งการว่าให้นายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประสานการทำงานกับปลัดกระทรวงการคลัง เกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อย่างเร่งด่วน เพื่อให้เกษตรกรได้รับการช่วยเหลือตามมาตรการของรัฐบาล ทั้งนี้ให้ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้ครอบคลุมมากที่สุด โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการของรัฐ จะไม่มีชื่ออยู่ในฐานข้อมูลของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส และกระทรวงการคลัง ทั้งกลุ่มประมง กลุ่มปศุสัตว์ กลุ่มนาเกลือ รวมทั้งกลุ่มเกษตรกรชาวนา ชาวไร่ ชาวไร่ข้าวโพด ชาวไร่มันสำปะหลัง ชาวสวนปาล์ม และชาวสวนยางพาราที่รายชื่อตกหล่น ไม่ได้ขึ้นทะเบียนในโครงการประกันรายได้ นอกจากนี้ยังกำชับให้จัดทำแนวทางช่วยเหลือเกษตรกร เสนอต่อกระทรวงการคลัง โดยแบ่งเกษตรกรออกเป็นสองกลุ่ม ประกอบด้วยเกษตรกรที่มีทะเบียนในฐานข้อมูลอยู่แล้ว ให้โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรได้ทันที ส่วนเกษตรกรที่ยังไม่มีชื่อ ต้องขึ้นทะเบียนใหม่ค่ะ ค่ะ และทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสารที่ปลัดกระทรวงการคลังเผย จัดเตรียมเสนอเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสาม ค่ะ และหากทางช่องมีข้อมูลมาเพิ่มเติม ทางช่องจะรีบมาอัปเดตกันต่อไปนะคะ ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ